พวกเราก็มาจากโอกาสนั่นแหละ <coughs> ผมก็เด็กต่างจังหวัด ถ้าไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ ผมก็คงก็เหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไป เพื่อนๆรุ่นเดียวกับผมเรียนเก่งกับผมเท่านั้น แต่ว่าที่สุดก็ออกมาเพื่อรับจ้างกรีดยาง รับจ้างล้างยางวันละสิบห้าบาท วันละยี่สิบบาท เพราะว่าไม่มีโอกาสได้เรียน เพราะฉะนั้นโอกาสการศึกษาจึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่ผมคิดว่าต้องพยายามให้โอกาส ผมสนับสนุนโครงการอะไรก็ตามที่เป็นการให้โอกาสแก่เยาวชน เพราะฉะนั้นโครงการของ iSEE สองจุดหนึ่ง ที่ทาง ท่านได้ทำมาวันนี้ ผมคิดว่าอาจจะช่วยทำให้เราสามารถ มีเครื่องมือล้วงลึกไปถึง เด็กในแต่ละครัวเรือน ว่าสภาพเป็นอย่างไรจะได้เข้าไปช่วยเหลือมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเมื่อทางหน่วยงานนี้ได้สนับสนุน ลึกลงไปกว่าเดิม คือลงไปดู คนกลุ่มเล็กๆที่เสียโอกาส ก็ถือว่าเป็นการทำให้การกระจายโอกาสนั้นมีความสมบูรณ์ขึ้น ผมก็ขอให้ความสนับสนุน แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้จัดการ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา เจ้าที่ทุกระดับนะครับ ก็ขอ ให้ผลงานท่านปรากฏเป็นรูปธรรม แล้วก็สามารถทำให้เยาวชนที่อยู่ในฐานะที่จนเป็นพิเศษ จากครอบครัวที่จนเป็นพิเศษ ได้มีโอกาสพัฒนาตัวเอง ซึ่งคนเหล่านั้นก็จะจะเป็นกำลังสำคัญของบ้านเมืองต่อไปในอนาคต ก็ขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ขอขอบคุณครับ
ปกติเนี่ยเดิมเนี่ยสตชนะครับจะมีงบประมาณอุดหนุนให้แก่นักเรียนยากจน ระบบ iSEE เป็นเครื่องมือทำงานนะครับเอ่อเป็นเครื่องมือที่จะช่วย สองสาม เรื่อง เรื่องแรกเนี่ยก็คือเป็นการเป็นเครื่องมือที่จะไปดูว่านักเรียนยากจนที่ว่าเนี่ยแทนที่จะเราจะรู้ตัวเลขรวมๆตัวเลขคร่าวๆนะฮะเราจะรู้ว่าเป็นคนไหนนะลักษณะที่สองที่ iSEE ช่วยเนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของการติดตามการช่วยเหลือ อย่างเช่น การจัดสรรงบประมาณจากกสศไปที่โรงเรียนไปให้ไปให้กับนักเรียนเนี่ย iSEE เนี่ยจะเป็นตัวเช็คว่าไปถึงปลายทางจริงไหมนะครับ แล้วก็นักเรียนที่รับทุนเราเรียกว่าทุนเสมอภาคเนี่ยนะครับ ได้มาเรียน ตามกติกาที่สัญญากันไว้ไหมนะฮะก็คือต้องมาเรียนต้องไม่ขาดเรียนเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็จะตามดูผลการเรียนด้วยนะครับ ดูผลการพัฒนาทางสุขภาพด้วย ว่าน้ำหนักขึ้นไหมส่วนสูงโตขึ้นไหมนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้เรามั่นใจว่าการช่วยเหลือด้วยงบประมาณจากรัฐบาลเนี่ยนะครับได้ผลจริงไปที่นักเรียนที่เป็นกลุ่มที่ถูกตัวจริงนะครับ แล้วก็ด้วยความประหยัด เพราะว่าถ้าเราให้ทั่วกันทั้งหมดทุกคนเนี่ยก็คงจะต้องใช้งบประมาณมากกว่านี้มากมายนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณคุณครูเลย เพราะว่าคุณครูทั่วประเทศเนี่ยช่วยในการที่จะไปหาข้อมูลเอามาเข้าระบบนะครับ คุณครูก็จะไปเยี่ยมบ้าน แล้วก็ไปดูสภาพบ้าน มีการถ่ายรูป มีการเก็บข้อมูลเข้ามาตามเกณฑ์นะฮะ คุณครูไม่ต้องใช้กระดาษจด ก็จะ ใส่ข้อมูลเข้ามาในโทรศัพท์มือถือนะฮะ ก็จะเข้ามาที่โปรแกรมส่วนกลาง แล้วก็จะมีการคำนวณกันว่าระดับความยากจนเป็นอย่างไร แต่ว่ากสศเองเนี่ยเราก็ไม่ได้มีกำลังมากที่จะไปช่วยได้ทั้งหมดนะครับ ก็ต้องให้ความสำคัญกับกลุ่มที่มีความยากจน เ, เรียกว่ามากที่สุดก่อนนะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราเรียกกันว่านักเรียนยากจนพิเศษเออทำไมถึงต้องช่วยกลุ่มนี้ ก็เพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่าจะเป็นมีความเสี่ยงสูงที่สุดที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษา iSEE ก็จะช่วยหนึ่งโดยเฉพาะท่าน ผู้บริหารหรือว่าท่านที่เกี่ยวข้องกับนโยบายนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะเรียกดูข้อมูลได้นะครับ ทั้งระดับชาติระดับจังหวัด ลงไปจนกระทั่งถึงระดับตำบลนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเครื่องมือที่ จะช่วยท่านผู้ที่ดูแลนโยบายสามารถนำไปวิเคราะห์ แล้วก็พิจารณาได้ครับ